สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจีราภักยาพันธ์ม2/11 เลขที่ 15 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องภาพจิตรกรรมสมัยอยุธยาค่ะ จิตรกรรมสมัยอยุธยาคือจิตรกรรมไทยประเพณีที่มีอายุเริ่มต้นตั้งแต่การสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานี เมื่อพ.ศ. 1893 จนถึงพ.ศ. 2310 ลักษณะงานมีรูปแบบองค์ประกอบเทคนิคหรือวัฒนธรรมตามแบบจิตรกรรมไทยประเพณีภาคกลางที่ได้รับอิทธิพลจากอินเดียและจีน ในระยะแรกใช้สีในวรรณะเอกรงค์ ต่อมาเมื่อมีการติดต่อกับต่างประเทศทำให้มีสีต่างๆเพิ่มเข้ามา นิยมเขียนเรื่องอดีตพุทธ พุทธประวัติ ทศชาติชาดก เทพชุมนุม และภาพลวดลายต่างๆ ทองที่ภาพสำคัญและทำลายดอกไม้ร่วงที่พื้นหลังภาพ สถานที่ตั้งจิตรกรรมส่วนใหญ่พบที่อุโบสถ ปรางค์ วิหาร ศาลาการเปรียญ หอไตร กุฏิ ตู้พระธรรม สมุดข่อย และพระบฏ ศึกษานี้แบ่งจิตรกรรมฝาผนังสมัยอยุธยาเป็น 3 กลุ่มคือ ที่ 1 เป็นจิตรกรรมที่ประดับในพระปรางค์ที่ 2 เป็นจิตรกรรมประดับบนผนังโบสถ์และวิหารที่ 3 เป็นจิตรกรรมที่ประดับบนผนังอาคารและโบสถ์ จิตรกรรมทุกกลุ่มนิยมเขียนภาพอดีตพุทธ พุทธประวัติ และชาดกที่ 3 จะเขียนภาพอดีตพุทธให้มีขนาดเล็กลง และยังนิยมเขียนภาพทศชาติ และไตรภูมิอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีเทคนิคการใช้สีเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการลงสีพื้นให้สามารถเขียนได้สดใสโดยที่ผิวรองพื้นไม่ดูดเนื้อสีที่เขียนให้จางลง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ